เปิดประตูความรู้สู่เคมีเรื่อง สารละลาย สารละลายคือสารเนื้อเดียวที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่งเกิดจากสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปรวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกัน สามารถแบ่งส่วนประกอบได้สองส่วนคือ ตัวทำละลายและตัวละลาย โดยตัวทำละลายจะเป็นสารที่มีความสามารถในการทำให้สารอื่น ๆ ละลายได้ โดยไม่ทำให้ปฏิกิริยาเคมี และตัวละลายคือสารที่ถูกตัวทำละลายทำให้ละลาย สารละลายนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วจะจำแนกประเภทตามสถานะของสารละลายนั้น ๆ ได้แก่ สารละลายของแข็ง สารละลายของเหลว และสารละลายแก๊ส แต่นอกจากนี้เรายังสามารถจำแนกประเภทของสารละลายในแบบอื่น ๆ ได้อีกด้วย ดังนี้ ประเภทของสารละลาย หนึ่ง จำแนกตามสถานะของสารละลาย สารละลายของแข็ง เช่น นาก ทองเหลือง สารละลายของเหลว เช่น น้ำเกลือ น้ำเชื่อม และสารละลายแก๊ส เช่น กลิ่นหอมในอากาศ สอง จำแนกตามปริมาณของตัวละลาย สารละลายอิ่มตัวคือสารละลายที่ตัวละลายไม่สามารถละลายได้อีก ที่อุณหภูมิเดิมหรือปริมาณตัวทำละลายเท่าเดิม สารละลายไม่อิ่มตัวคือสารละลายที่ตัวละลายยังสามารถละลายได้อีก ที่อุณหภูมิเดิมหรือปริมาณที่ทำละลายเท่าเดิม สาม จำแนกตามความเข้มข้น สารละลายเข้มข้นที่เป็นสารละลายที่มีตัวละลายปริมาณมากแต่ตัวทำละลายปริมาณน้อย สารละลายเจือจางเป็นสารละลายที่มีตัวละลายปริมาณน้อย แต่ตัวทำละลายมีปริมาณมาก ความเข้มข้นของสารละลายเป็นการบอกถึงอัตราส่วนปริมาณตัวถูกละลายกับปริมาณตัวทำละลายในสารละลายนั้นๆ อัตราส่วนดังกล่าวจะมีได้สองลักษณะคือ ปริมาณของตัวถูกละลายในสารละลายทั้งหมด และปริมาณของตัวถูกละลายในตัวทำละลายทั้งหมด โดยจะมีหน่วยความเข้มข้นเป็นหน่วยที่ใช้บอกปริมาณของตัวถูกละลายและตัวทำละลายในสารละลาย โดยทั่ว ๆ ไป หน่วยความเข้มข้นของสารละลายมักจะบอกปริมาณของตัวถูกละลายในสารละลายหน่วยต่าง ๆ ที่นิยมใช้กันในระดับนี้ได้แก่ หนึ่ง หน่วยร้อยละ เป็นหน่วยของความเข้มข้นที่แบ่งย่อยออกเป็นสามประเภทได้แก่ ร้อยละโดยมวลต่อมวล เป็นหน่วยความเข้มข้นที่ใช้บอกมวลของตัวถูกละลายในสารละลายหนึ่งร้อยหน่วยมวลเดียวกัน ร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตร เป็นหน่วยที่ใช้บอกปริมาตรของตัวถูกละลายในสารละลายหนึ่งร้อยหน่วยปริมาตรเดียวกัน ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร เป็นหน่วยที่ใช้บอกมวลของตัวถูกละลายในสารละลายหนึ่งร้อยหน่วยปริมาณ หน่วยของมวลและปริมาตรจะต้องสอดคล้องกัน คือถ้ามวลเป็นกรัม ปริมาตรจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หรือถ้ามวลเป็นกิโลกรัม ปริมาตรจะเป็นลิตร จากหน่วยร้อยละของสารละลายสามารถนำมาสรุปเป็นสูตรสำหรับการคำนวณหน่วยร้อยละของสารละลายนั้นได้ ดังนี้ แต่อย่างไรก็ตามบางครั้งโจทย์อาจจะไม่กำหนดหน่วยร้อยละว่าเป็นประเภทใด ๆ โดยทั่วไปให้เข้าใจดังนี้ กรณีที่หนึ่ง สารละลายของแข็งในของเหลวจะเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตร และกรณีที่สอง สารละลายของของเหลวในของเหลวหรือก๊าซจะเป็นเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตร สอง หน่วยโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร เป็นหน่วยความเข้มข้นในระบบเอสไอ ซึ่งสามารถใช้โมลต่อลิตรแทนได้ เดิมเรียกว่าโมลาร์ ใช้สัญลักษณ์เป็น เอ็ม ซึ่งโมลต่อลิตรเป็นหน่วยความเข้มข้นที่แสดงจำนวนโมลของตัวถูกละลายในสารละลายหนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตร สาม หน่วยโมลต่อกิโลกรัม เป็นหน่วยความเข้มข้นที่ใช้บอกจำนวนโมลของตัวถูกละลายที่มีอยู่ในตัวทำละลายหนึ่งกิโลกรัม จึงมีหน่วยเป็นโมลต่อกิโลกรัม หรือเรียกว่า สี่ เศษส่วนโมล เป็นหน่วยความเข้มข้นของสารละลายอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งโดยทั่วไปจะใช้สัญลักษณ์เป็น เอ็กซ์ ห้า ส่วนในล้านส่วน ใช้สัญลักษณ์ย่อว่า พี พี เอ็ม เป็นหน่วยที่ใช้ในกรณีที่สารมีจำนวนน้อย